สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มากดมันแซงเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นก็พ่อหวันเนาะค่ะ
สวัสดีครับ มันแทงซับเบิดคุณ
<laughs> จนกองซับจนเบิดเนาะค่ะ เห็นแล้วบ่
หัวเก่ามันพี่น้องเลย
หัวเก่ามันน่ะนะคะ
ปานเศร้าอีหน้าพี่น้องเอ้ย
มีอยู่บ่เฮ้ย ยุงก็หลาย
มวนก็มวน
ม่วน
ยุงพี่น้องเลย
บ่เป็นหัวนี่เออมัน เฮ็ดได้
อยู่ทางนั้นเขาบอกโทษเหรอพ่อ เครือเก่ามันน่ะนะคะ เศร้าเฮ้ยไปกลเงามันพูดไปมันบ่มีแล้วค่ะบ่มีกระเติงมันแล้ว เดี๋ยว หันเฮ้ยเครือหัน ค่ะค่ะสิพาไปเบิ่งพ่อหวานเพิ่นกลเนาะค่ะ พาเบิ่งพ่อหวานกลเนาะค่ะ
แล้วอยากกันยุงเมียจุดคือจุด
หัวมันนะคะพ่อ
แม่นบ่
บ่แม่นเนาะ
มันหัวบ่ใหญ่มันนี่ คันหัวใหญ่กูสับแล้ว
เบิ่งเนาะวิธีเพิ่นสิเอาหัวมันเนาะเพิ่นเห็นหัวมันแล้วยังบ่
ไปพี่น้องครับพี่น้อง เงี้ยวต่อ
มาหัวมันน้อยหัว
เพิ่นก็ได้หัวมันขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ
โอ้หัวเด็ก
หัวเด็กๆอ่ะ
ๆหัวเด็กๆ
ป๊อดเฮ้ยเครือค่ะเครือห้าวอย่างนี้ ไปกลนเครือพุ่นก็ได้เฮ้ย
ได้นี่ละ
นี่หัวน้อยๆนี่ มันบ่หัวใหญ่ นี่ล่ะนี่ มันเป็นหัวอยู่แต่ว่ามันบ่มีหัวใหญ่
โอ้จะเครื่องกระตาล่ะ
บ่คัก
พูดอ่ะ
เครื่องกระตาใส่
นะเครือข้างเนี่ยนะข้างไงนี่เงานี่
พูดนะเฮงใหญ่
แล้วเพราะ ฮ่าฮ่า
โอ้ยเราสิหนีแล้ว
บ่
เครือนี่เหรอ
มันเป็นอยู่หัวมันหัวน้อย กูบ่มักหัวน้อย มักแต่ของใหญ่ๆ
<laughs> พ่อหวานเพิ่นก็สิย้ายหมายแล้วเนาะค่ะ
เออ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
เล็กๆไม่ดีใหญ่ๆเดินวน
<laughs> อ่ะเนาะค่ะเห็นอีกจากสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ
นี่พี่น้องหนุ่มบ้านนาเง่าก่อนพี่ครับ
กลก่อนค่ะแป๊บนึง เบิ่งเนาะค่ะหนุ่มบ้านนาเพิ่นเห็นอีกแล้วเนาะค่ะ
มาเบิ่งพี่น้อง ตามมาแล้วครับซับช่วย มุนอีหลีพี่น้องเลย หนุ่มบ้านนากำลังตามครับผมเบิ่งมันกำลังลงหัวครับ
ถัดมาเนี่ยบ่ทันสูบยาเด้อ เป้าน้ำมือ มันยังบ่ทันได้อยู่
ใส่คือว่าเห็นหัวมัน
มันลง โอ้ยหมดอันยุงกัดพี่น้องเลย โอ้ย บาทเดียวพี่น้อง
ซับแล้วเนาะค่ะ
ซับ
ชนเมื่อวานมึง ครับเก็บมันตายอยู่บ่ หัวขาดกัน มันไป
พี่น้องครับนี่ ซับสพี่น้องเอ้ย พี่น้องผลงานครับผมได้สันนี้ละ
เอาไปขายก็กิโลละ70 บาทเนาะค่ะ
เอาไปขายครับผม หาไปนะพี่น้องเอ้ย ว่าได้ใช้ไปมือๆครับผม
กิโล70 80เนาะถ้าหัวมันใหญ่
ความลำบากนะพี่น้องเลย กดมันแซงเนาะ
ไปค่ะเห็นอีกสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ เนาะค่ะมาเบิ่งเพิ่นกลนมันเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยแม่นเบิดเลยมันอยู่นี่ค่ะ พูดอ่ะ เบิ่งเด้อเพิ่นสิเอาขึ้นเด้อค่ะ
เสียมแห้งมุ่นครับ
ทำเขาร่วมรายการจ้ะ
เจ้ากลนั่นแล้วค่ะ
โอ้ยจะบอกให้คนลงลึก
ป้า
ดึงออกมาจากเทือกอะ
จิ้มข้างมันอีกเออ
มันสิออกได้เนาะ
เออออกแล้วฮัน
โอ้ย
เห็นหัวให้จิ้มเขา
มาเบิ่งเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
ปอด
มันอยู่
ไปเจ้าเมื่อได้แล้ว ถึงเวลาเมื่อเจ้าแล้วนี่ เพราะบ่ได้มีหัวเดียวได้ไปสร้างหลางอยู่พุ้นน่ะ
โจ๊ะโจ๊ะเข้ามาเลยแม่พ่อใหญ่เข้ามาทางนั้นเจ้าโจ๊ะเข้ามานี่มันอยู่ภาคหัวไปภาคคุณก็มี
ให้มันล่มบึ้มลงนี่ติ
<laughs>
โอ้คนจะไปหาลี่ฉีดยาซะก่อน
ปะ
เอาดอกให้พวกแอนก้นเข้าไปนี่
ปัดก่อนมันซับเบิดมีแต่หัวใหญ่ๆ
ปานยำคาย
ว้ามีแต่หัวใหญ่ๆ
เสียมพ่อแอนเข้าไปนี่เฮาไปฮอดเงาไผ่นี่
เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นสิเอาขึ้นมาอีกแล้วเนาะค่ะ
เออ
ว่าคือบ่อยากถนัดไปนะเสียม
ปานแม่นแม่นเบิดอะค่ะอันมันแซงอะนะ
เนี่ยมันอยู่ในนี่นะเพื่อน
ล้มแท้ๆกอไผ่กอนี้
ไอ้ขวดกับพนีจ้ะนี่ได้กับพี่แต่หัวก็ลัดก็เล็ก
นี่
มาหลายคนเนาะค่ะพากัน ร่วมแรงแข่งขันนั่นโค่นต้นกอไผ่กอนี้ <laughs> ค่ะฝากส่งแม่น้องมีตังน้ำหน่อยเด้อ
ก็ถ่ายฉัน แม่น้องมีตังค์ด้วยฮะ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้
นั่นก็พ่อหวานกับหนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ
เป็นวินเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้น้องหญิงก็เมื่อยแล้วยุ่งกัดหลายโพดอยู่ในฮะ
ทำมาหากินนี่ ลำบาก
คือบ่ตีนจ้ะ
หวยมันแตกได้ มันแตกได้
ทำมาหากินลำบากขนาดที่
เจ้าซับเทิงๆมึงดูฮะ
โอ้ดีบ่
ซอนเทิงเออ ค่อยๆงัดออกมาบัดนี้ นั่นละมันสิออกแล้วฮะ
แม่มีภาคอีกบ่สภาพบ่
จักแล้ว
คือแหน่แน่จ้ะ
ป้า
โอ้ยเอาออกทางขึ้นเนาะ
มึงสิไปใส่รอดบาท
คุณมาจอดกันได้ไหมเป็นหมาย
โอ้ยหากไผ่หุ่มมันเฮ้ยมันสิบ่ดึงบ่
ว้าย จังได พูดอยู่นี่
หากหลังนี่แต่หากไผ่หุ่มมันอยู่
เจ้ามือนะแขะเอาฮะ
คุณว่ามันได้
มึงเนาะค่ะพระเจ้าออกมาแล้ว
แต่ข่อยยังสิไปหาเจ้าได้อยู่
ไปว่าจะเอามันลุกไปอยู่เนาะ
ฮะ นี่น้อยนึงสบายดิปะพูดบักลุกบักหัวกายหัวมันบาดนี้
<laughs>
กายหัวมันบาดนี้
มีแต่หัวใหญ่เนาะค่ะ
สามสี่หัวอยู่ในหลุมนี่
สี่หัวอยู่น้ำมัน อันนั้นเดียว
ว่าเงาเดียวสี่ ยังอีกอยู่ทั้งพื้น
นุ่งกินผ้ามาไอ้ดูทางหลัง
ในหัวสำนี้กับพ่อดอกนะเฮ้ยเนาะ
หวย
พอดีงามเลยสนะ
งามเลย
โอ้ยมันแดดเลี่ยมๆนี่มันบ่ตกดอกพวกแอนเลย
บาดออกเมื่อวัดเครื่องนึงเด้อกรรมการเอาไปเครื่องนึง
นี่ยังอันนี้ นี่ยังไง
<laughs>
บาดเมื่อ
ม่วนเด้อค่ะมาตาอันนั้นแบบนี้
โอ้ป่านนี้ก็จะสิให้ได้วัดกันเลย
<laughs> บ่อยากหายฮอดวัดพุ่นละติ
โอ้บ่อยากให้วัดไปเลย โอ้ย
มันเป็นสภาพแนวนี้
<laughs>
กอไผ่กอนี้ออกแท้ๆ
กรรมการเอาเบิดละติ
ว่าวัดครึ่งหนึงกรรมการครึ่งหนึงอยู่นี่บ่ติ
โอ้ยถ้ามื้อนั้นเฮากลอยู่นี่ก็ได้พี่ลึกเลยเนาะพี่ บอกจะเกิดแม่นบ่เป็นหัว
คนบ่ฮอด
วัดครึ่งหนึงกรรมการครึ่งหนึงอยู่นี่แหละ
ปานจำค่ายอยู่นี่ก็ได้บ้าน
โจกพ่อแอน
เพิ่นพ่อหัวมันอยู่เลยเนาะ
เมื่อย เมื่อยเด้เมื่อยเด้บาดนี้
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ พ่อบ๊ายบายนะพ่อเอ้ย
บ๊ายบาย